ตอนนี้ผู้จัดการของหนูเป็น กระเทย ใช่ไหม มันการสื่อสารกับกระเทยยากไหม
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมาก
เขาเป็นกระเทยที่ special มากเพราะเขามีศัพท์ที่แปลกมากเลย
เออ คือภาษาไทยนี่มันงงก็มากพออยู่แล้วถูกป่ะ
เขาเป็นคนทำให้คนไทยยังงงได้เลยหนูหนูนี่ไม่
เออ
get เลยค่ะ หนูแบบว่า
เอออ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไหนๆมาแล้วพี่มีคำศัพท์ที่แบบกระเทยมันจะใช้กันเพื่อหนูจะได้สื่อสารกับ กับผู้จัดการของหนูได้ได้เข้าใจมากขึ้นดีไหมจ๊ะ ดีไหมคะป้าต้น
โอเคค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดขึ้นมานะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ติช่าลองลองเดาดูก่อนว่าความหมายมันคืออะไรโอเคป่ะ
โอเคโอเค โอเค
นก อืม
อ้าว
คำว่านกอ่ะในแบบอ่ะรู้จักคือคือ bird ใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามาแบบกระเทยบอกว่าอุ้ยนก
อ๋อ เดายากมากเลยอ่ะ
เอออ่ะเดี๋ยวใบให้หินให้วันนี้ไปเที่ยวมา อุ้ยจิกได้บอกโอ้นกจ้ะ เออ
อะไรเกี่ยวกับจิกหรือเปล่า
เออ
นกแปลว่า มีคนนินทา
โอ้ย
หรือเปล่าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อ่ะเฉลยเฉลยนกคือเวลาไปเที่ยวอ่ะแล้วแบบไปไปจีบใครแล้วใครก็ไม่เอาอ่ะหรือไม่มีใครมาจีบเลยเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่านก อ่า ซึ่ง
เศร้าเลย
ซึ่งเป็นมาตลอด <laughs> นกอันนี้อันนี้สำคัญมากคำนี้
พูดพูดว่าอยู่ก็แบบวันนี้รู้สึกนกมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หรือพูดยังไงคะใช้ใช้ใน
ไม่ได้ป่ะ
context ไหน
อ๋อเช่นสมมติสมมติอ่ะสมมติเมื่อคืนไปเที่ยวมาอย่างเงี้ยเป็นไงจ้าเมื่อคืนนกหรือเปล่า
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็คือเมื่อคืนนี้ไม่มีใครมาจีบหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ๋อ
ทำไมใครเขาถามแบบนั้นน่ะ
ไม่นกจ้า
อ่า
คำที่สอง ปล่อยโป๊ะ
โป๊ะแปลว่าหรือเปล่า
ไม่ใช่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  ไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
โป๊ะไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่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  ไม่ใช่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  ตายแล้วจะสอนยังไงทางผู้จัดการเดี๋ยวอย่างนี้แล้วค่ะตอนนี้ ปล่อยโป๊ะนั่นคือเวลากระเทยที่แบบเหมือนผู้หญิงมากๆอ่ะแล้วคนเข้าใจว่าเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่าไปทำกริยาบางอย่างเช่นมาพูดมาสวัสดีค่ะอย่างเงี้ย
หนูไม่เคย
รู้หมดเลยรู้อ้าวตายแล้วกระเทยเรียกว่ากระเทยคนนี้ไป ปล่อยโป๊ะอ่า
อ่า
เอาคำนี้คำนี้ คำนี้น่าจะได้ใช้บ่อย
ค่ะ
เท
ยังไม่เคยได้ยินเลยอะ
เหรอเทหนูเข้าใจความหมายจริงมันป่ะเออใช่แต่ถ้ากระเทยพูดว่าเทคิดว่าจะหมายความว่าอะไร
คิดถึงไทเทเนียมหนูเลย
ไทเทเนียม
ไม่ใช่
อย่า
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูรู้ว่าไม่ใช่แต่มันคล้าย
เทอะยกตัวอย่างค่ะนัดกันไว้ดิบดีมาเทโก อ๋อ
หลอก
อะไรนะ
หลอก
หลอก
ไม่ใช่มามา
เออเกือบแล้วเกือบแล้ว
ให้ตัวอย่างอย่างหนึ่งได้ไหมคะดูต้องเดาให้ถูกสักครั้งอ่ะ
นี่เจอกันสองทุ่มนะจ๊ะ
อืม
ที่สตูดิโอมาด้วยอย่าเท
อย่าสาย
อย่าสายเกือบละ เกือบละอีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึง วันนี้ต้องเจอกันนะอย่าเทโก นี่
อย่า อย่าวิ่งหนีกัน
เออเออเกือบแล้ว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  แบบ นัดโอ้ยนัดไว้
อย่าพลาดอย่าวิ่งหนีกันอย่าอย่ามันมีคำหนึ่งแต่หนูคิดไม่ออกตอนนี้
เออเออ
ค่อยกลับมาได้ไหมคะ
เจอกัน
ค่อยกลับ
จุดยังไม่เฉลยใช่ปะ ยังไม่เฉลยนะ
โอเค
คำนี้คำนี้สุดท้ายสุดท้าย หัวโปก
อันนี้หนูรู้
อ่าก็คือ
คล้ายๆพี่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้อง ในที่สุด finally อย่าเรียก อาจจะผิดนะอย่าพูดว่าคล้ายๆพี่ต้องบอกว่าแบบพี่ใช่ไหมคะ ถูก อ่ะน่าจะได้ใช้ประโยชน์ไปบ้างนะสำหรับคำกระเทยอ่ะ
ค่ะ
ตบมือให้น้องติช่าหน่อย น่ารักมากน่ารักมากเทนี่คือแบบ นัดแล้วเบี้ยว
เบี้ยวเบี้ยวหนูคิดอยู่แต่หนูคิดออกมามันไม่ออกสุดอะค่ะมันเลยไม่ออกมา
เบี้ยวเออ เออเออ เออ
แต่หนูคิดไว้อยู่
แต่พี่เข้าใจ concept ของหนูแล้วเออ
ค่ะ